โหพี่แววที่นี่มีตู้ไปรษณีย์เยอะแยะเลยแล้วเข้าไปส่งจดหมายกันเถอะ
อืม
จะส่งจดหมายอะไรเหรอ
ก็คือว่าบิวกำลังจะส่งจดหมายให้เพื่อนที่เขาสะสมสแตมป์อยู่อะค่ะคุณลุง
อืมแต่ว่าที่นี่เนี่ยบิวจะส่งจดหมายไม่ได้เลยนะ เพราะว่าตู้ไปรษณีย์ที่บิวเห็นอยู่เนี่ยนะ ก็คือตู้ไปรษณีย์โบราณ
เห็นตู้ไปรษณีย์โบราณพวกนี้แล้วน่าสนใจใช่ไหม
ค่ะ
ข้างในมีอะไรน่าสนใจกว่านี้เราไปดูกันเลยดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะคุณลุง พี่แววที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างเหรอคะ
โหยที่นี่เนี่ยนะมีอะไรน่าสนใจเยอะมากๆ พิพิธภัณฑ์แสตมป์นะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรที่เรายืนอยู่ที่นี่เนี่ยนะ มีความรู้จัดไว้ตั้งเยอะตั้งแยะแน่โดยเป็นหมวดหมู่ด้วย แล้วก็จัดแสดงในรูปแบบของนิทรรศการทำให้เวลาเราเดินดูเนี่ยนะไม่เบื่อเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประวัติหรือว่าที่มาของการไปรษณีย์ไทย รวมไปถึงแสตมป์ตั้งแต่ชุดแรกเลยนะ จนถึงชุดปัจจุบันนี้ แล้วยังมีชุดต่างๆ มากมายที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะ อย่างเช่น ชุดดอกไม้ ชุดผลไม้ หรือว่าชุดชีวิตของสัตว์ แต่ที่พี่เห็นมานะน่ารักมากๆเลยก็คือชุดของการ์ตูนปังปอนยังไงล่ะ
โอ้โห
แล้วมีใครรู้จักสแตมป์ดวงแรกของไทยบ้าง
พี่แวว คุณลุงจะสแตมป์มาแล้ว
ถูกใจหมดเลย ใช่
เท่าที่บิวเคยอ่านเจอในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่สองเขาได้บอกไว้ว่าสแตมป์ดวงแรกของไทยเนี่ยเป็นสแตมป์โสฬสซึ่งเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ห้าของไทยนี่เองค่ะ
อืมแล้วที่แววรู้มานะคะก็คือสแตมป์ดวงแรกของโลกเราเลยเนี่ยก็คือสแตมป์ Black Penny ค่ะของประเทศอังกฤษที่มีรูปภาพของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียค่ะ
และเราสองคน คิดว่าสแตมป์หรือตราไปรษณียากรเนี่ยจำเป็นต้องมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ไหมแล้วทำไมต้องมีสแตมป์ด้วย
เพื่อเป็นหลักฐานว่าได้ชำระค่าไปรษณียากรหรือว่าเสียค่าธรรมเนียมไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วค่ะแต่เอสแตมป์เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วเขาจัดเก็บหรือว่าแบ่งแยกประเภทไปรษณีย์ยังไงบ้างอะคะ
เออแววพอรู้เรื่องนี้ไหมบอกน้องหน่อยสิ
ก็เท่าที่แววทราบมานะคะก็คือว่าสแตมป์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันก็คือประเภทแรกก็คือสแตมป์ทั่วไปก็คือที่เขาจัดพิมพ์จำหน่ายใช้กันอยู่ในทั่วไปในปัจจุบันนี้อย่างนั้นแหละแล้วก็อย่างที่สองก็คือสแตมป์ที่ระลึกชื่อก็บอกแล้วว่าที่ระลึกเนี่ยก็เพราะว่า ใช้ในการเป็นที่ระลึกในงานสำคัญต่างๆ เหตุการณ์สำคัญต่างๆ หรือว่าวันสำคัญต่างๆ ยังไงล่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือสแตมป์พิเศษ ก็คือจัดขึ้นทำเพื่อเป็นการที่จะเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ รวมถึงความน่าสนใจต่างๆ
อ๋อ
ของประเทศไทยอย่างเป็นพิเศษยังไงล่ะ
โหพี่แววเก่งจริงๆเลยค่ะ
อืม
และบิวรู้ไหมยังมีสแตมป์แปลกๆด้วยนะเช่นสแตมป์ที่เป็นรูปแผ่นเสียงสแตมป์ที่เป็นทองคำสแตมป์ที่ม้วนได้โอ้ยสแตมป์มีหลายหลายแบบมากแม้กระทั่งสามมิติก็มี
อย่างสแตมป์ทองนี่นะก็คือเป็นการนำเอาทองเนี่ยมาใช้เป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งด้วย แล้วยังมีสแตมป์เงินอีกนะ แล้วก็มีเป็นสแตมป์รูปสามเหลี่ยมก็มีสแตมป์เป็นรูปวงกลมก็มี หรือว่าเป็นสแตมป์ที่นูนเนี่ยนะภาพออกมาสวยงามมากๆเลยแหละ โดยสแตมป์พวกนี้เนี่ยนะเขาจะเรียกว่าสแตมป์ปกิณกะ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วทำไมพี่แววถึงรู้เรื่องเกี่ยวกับสแตมป์เยอะจังเลยอะคะ
อ้าวก็เพราะว่าพี่เนี่ยนะสนใจในเรื่องของสแตมป์ยังไงล่ะ พี่ก็เลยค้นหาความรู้ทั้งในหนังสือสารานุกรมไทย รวมถึงมาที่แหล่งเรียนรู้อย่างที่นี่ไงล่ะ
เราลองไปดูในมุมนู้นกันดีไหมเนี่ยมุมนู้น
อ๋อดีค่ะคุณลุง
ดีค่ะคุณลุง
ร่วมสนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ พี บี แอร์ สายการบินแสนสบาย